โอ้โหโดนแตะ เรียบ ช่วงหลังผมไม่ค่อยที่จะเล่นกัน สวย ที่จะขึ้นสูงดี โอ้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเองยูกันเนโกนะครับผม และในวันนี้เราก็อยู่ในโหมดแคมเปญเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่เลเวล 99 นะครับผม ในแมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ที่ 5 นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็มีคะแนนอยู่แค่7 point นะครับผมซึ่งในการที่จะเคลียร์ โหมดนี้ให้ถึงเลเวล 100 ผมต้อง มีคะแนน 19 คะแนนนะครับผม ไป อ๋อโมเดลก็เช่นเคยนะครับผมก็ใช้ชุดเน้นเอเชียเช่นเคยนะครับผม มาเริ่มกันเลย เอาซา เราได้เคลียร์ก่อนครับ ผิด ไม่มีใครมาเอาบอลเลย จะส่งวันไหนล่ะคุณ โอ้ เรียบโอ้โหเกือบโดนครับ ต้องชนะให้ได้นะครับผมตอนนี้มีแค่7 point เอง นะครับผม ถ้าชนะก็เป็น10ก็จะสบายตัวหน่อย แคมเบล เออวินมาที่กากาวะอาที่ซอง นากามุระเอ้ยนากาตะ ค่อยเคาะบอลกันไปก่อน โอ้ไม่มีใครเติมเลย เลาะริมเส้นมาเรื่อย นะ สอยไหมติด โอ้ โหล้มเลย <laughs> มันเสียบเองนะครับผมไม่ได้กดนะ ปากีซอง ไหลมาให้นากาตะ เฮ้ยกรรมการโอ้โหผลัก หัวเสียบเลย จังหวะนี้ แม็กไวทำฟาวนะครับผม โอ้โหโดนแซะจากข้างหลังหัวทิ่มเลย มุมนี้น่าจะเป็น เท้า ขวานี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตหา พระเจ้า พระเจ้า มีเออร์วินดีสุดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร โอ้โหชนคานแน่ๆครับคุณผู้ชม มันใกล้เกินนะแล้ว ลูกตั้งเตะพลังมันน้อยเกินนะครับผม ของเออร์วินนะครับ เดอะบอย มาแบบ อย่าถลำเอ้าลูก เตะว่าวเฉยเลยอู้ เตะเบื่อต่อ โอ้ยเอาถึงเฉยเลย ขอโทษจะกดยิงไปเสียบเฉยเลยอะ โอ้โดนใบเหลืองเลยครับผม ช่วงหลังๆผมไม่ค่อยที่จะเล่นวันทูเท่าไหร่นะครับผมก็ จะปล่อยให้นักเตะวิ่งอิสระมากกว่าเวลามันทำทางหรือว่าอันนี้ก็ปล่อยตามตำแหน่งหรือว่าสไตล์การเล่นของเขาแล้วกัน ก็จะไม่ค่อยเห็นผมเคาะวันทูเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็มีบ้างเพราะว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ย สปีด 99 ไม่ได้ช่วยเลยเลย โอ้ โบ โอ้โห นึกว่าจะไม่ติดแล้ว skill ปัดนะครับผม รู้สึกภูมิใจนะครับ ผมยิ่งแบบมีเหล่านักเตะเอเชียมาใส่ โมเดลอย่างแมนยูอย่างเงี้ย เป็นนักเตะระดับ เวอร์อย่างเงี้ย ผมรู้สึกภูมิใจนะครับ ก็เลยจัดชุดนักเตะนี้มานะครับผม โอเค แต่พลังมันก็ครึ่งๆกลางๆครับ เหมือนจะเก่ง แต่เล่นจริงๆแล้วมันก็พอเล่นได้นะครับผม ไม่สู้กับตัวท็อปๆพวกสตาร์โลกเท่าไหร่ครับผม ก็แต่ละตัวก็น่าจะเป็นลูกรักของทางโคนามินะครับ อย่างคุโบะอย่างเงี้ยครับ แต่พลังก็ยังไม่ได้เวอร์เท่าไหร่ แล้วก็การใช้งานจริงมันก็ยังไม่ดีมากนะครับผม โอ้ใจร้อนไป ขอโทษครับ ขอโทษ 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 ถ้าไหลก็ ไหลให้ตอเรสแทงให้ตอเรสก็น่าจะ ได้นะเมื่อกี้เนี่ย มือไว กลัวไม่ได้ยิง พอตึงๆ เล่นยากนิดนึง โอ้ โอกาสก็เยอะอยู่นะครับผม ต้องเร่งทำคะแนนนะครับ ถ้าเราหมดสิทธิ์ปรับให้เราเริ่มใหม่เลยนะครับผม ถ้าคะแนนไม่ถึงเขา เราต้องเล่นให้จบ เล่นค้างไม่นานแล้ว แคมเปญเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ทำไมส่งบอลอย่างเงี้ย เอาเฮ้ย เกือบ นะ ไงดี ไงดี สวย โอ้โห กดยิงไม่ติดนะ เซ็งเลย นาทีที่ 70 เราจะเปลี่ยนตัวนะครับผม โอ้ย ส่งบอลง่ายๆอ่ะ ต้องส่งเน้นๆขนาดไหนถึงจะไม่ติดเนี่ย โอ้ย อะไรวะ เปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับผม อะไรวะ มินามิโนะ อะไรวะ นี่เรากากหรือว่าบอทมันเก่งกันแน่เนี่ย ผมน่าจะกากเองเลยครับผม โอ้ยเขาล้มอยู่ ส่งบอลใกล้ๆแล้วจะส่งไปตรงนู้นทำไม ขออนุญาตเล่นไปบ่นไปนะครับผม มัน เคลียร์ ก็ว่า เฮ้ย คือเบอร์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 ไปโอ้ยติดเลย เฮ้ยจะขึ้นสูงดี โอ้ไม่น่ารอดครับคุณผู้ชม โอ้3คะแนนเรา นิดงดนิดงดงดนิด เอาอีก ไปดีเร็วๆเวลาจะหมดแล้ว เบิดแนวสีเบา เสมอคุณผู้ชม เซ็งเลย อุตส่าห์คิดว่าจะเก็บ3คะแนนแล้วนะเนี่ย 8ตอนนี้ได้8ขาดอีก11 3โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายครับผม